วันเด็กปีนี้เราพาเบบี้ตุ่นมาวัดเฉลิมนะคะ วัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนท์น้องหอมทำอะไรอะลูกอุ้ย ตอนนี้ตุ่นน้อยก็กำลังสำรวจพื้นที่อยู่ อย่าเพิ่งไปลูกไปให้อาหารปลาก่อน ไปบอกพี่เอมา คุณเอาน้องไปสิ ไปกว่าเว้ย ร้านค้ายังไม่เปิดเลยค่ะ เรามากันแต่เช้าดู เหนื่อยไหมลูก อุ๊ยช้าง พี่ช้าง <laughs> โอ้ ดอกซากุระร่วงเต็มเลย สวยมาก ปลายังอยู่ไหมเนี่ย หยอดเหรียญก่อนน้องหอมขึ้นรถเข็นไหมลูก <laughs> ขึ้นรถเข็นปะ เอเขาเปิดยังอ่ะตู้อ่ะหยอดได้เลยปะ
ยังยัง
อ้าว ยังค่ะลูกเราก็เดินเราไปก่อน ฉี่อีกแล้วโหยหัวหอมนี่ โอ้ยผักชวาเต็มเลยตรงนี้ปลาไม่มีแน่ ไปดูซิว่าปลาอยู่ไหน หอมเอ้ยครับครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะนี่จากนี้ ดูสิดูปลาสิลูก มีไหม ยังอยู่เปล่า เดี๋ยวตกน้ำนะ นี่ไงปลายุบยับแล้วแต่เรายังไม่ได้เอาอาหารมาให้ ปลาเริ่มมาแล้วค่ะยุบยับ เราต้องรอประมาณแปดโมง นี่มันกี่โมงแล้วอะ แปดโมงเขาถึงจะมีอาหารปลาให้เราเข้าไปเล่นข้างในกันก่อนไหม พาน้องไปเล่นกัน ไปดูซากุระดิดูดิว่าไก่ยักษ์ยังอยู่เปล่า
ถ่ายอยู่เลย
ให้หัวหอมนำทางไป แล้วแต่ว่าน้องอยากไปทางไหน อู้น้องหอมเห็นซากุระเพียบเลยถ่ายรูปกันดีกว่า นั่งไหน อ่าพวกเราอันนี้คืออาหารปลาค่ะ โอเคเดี๋ยวน้องจะให้อาหารปลาแล้วนะ หอมเอ้ย อ้าวน้องไม่ให้ อ๋อพี่ปุ้ยให้แล้วนะ นี่หนูมาหม่าป่ะโอ้ยน้องขอนอนพักก็ได้ มาแล้วลูกมาแล้ว ให้เปล่าเอ้ยเบบี้ไม่ให้ก็อดนะเบบี้ นี่ลูก โอ้มาเต็มแล้วค่ะน้องหอม เนี่ยน้องอยากเห็น พี่หอมเอาไหมครับ หนู เอาไหมลูก มามา มาแล้วก็ท้องเสียนะ ปลาตัวเล็กก็มี ปลามันหายไปเยอะเลยเนอะตอนที่น้ำท่วมอ่ะ พาคุณไป เด็กคนนี้เขามาให้อาหารปลาจนเหนื่อย เขาก็เลยนอนพักเอาแรงสักหน่อย นี่เขายังไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย ฝั่งนี้มีแต่ผัก เขาก็ยังนอนอยู่ เขาเดินไม่ไหวแล้วค่ะ ให้อาหารปลาแล้วลูก ให้ไหมคะ โอ้น้องพักก่อน น้องนอนหนูรอตรงนี้นะ โอเค
มาเยอะเลยลูก หนู
น้องไม่สนใจหรอก
ไม่ดูเลย
คนขี้เกียจไง เยอะเลยพี่เอ อู้อู้ หอมทำไมลูก ตกใจแม่ตกใจ ทำความดีเหรอคะ
เดี๋ยวเลย
<laughs> อย่าไปเล่นน้องหอมไปนู้นเหรอ ตกน้ำนะ จบมาหน้าโดนนกเลย ลูกไปหานกไหม ว้ายลูกหมาไปหนีสิอย่าไปแกล้งเขาสิลูก เนี่ยเนี่ยเบบี้ถ้าเป็นคนอย่างเงี้ย จะเทกล่องใหญ่แล้วนะทีนี้จะเทหมดนี่เลยนะ หอมมารอก่อนลูกดูนี่เร็ว กินน้ำไปหลายอึก ได้กันคนละเม็ด
มาแล้วลุยยาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหวิ่งเก่งจังเลยค่ะ แมนมากเลยค่ะ อืมอืมบ้าฉีกอะบ้าฉีก ไปหาพี่เอลูกไป ว้าย <laughs> คนไหนคนคนไหนหมาวะเนี่ย อ้าลูกระวัง อ้าลูกระวังค่ะ โอ้ยเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมัน แวะเติมน้ำมันอึ๊บ อ่ะขึ้นลูกขึ้น โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันอยู่นี่น้ำมันอยู่นี่ค่ะ ไม่มีอันนั้นไม่มี อ่ะลูกอ่ะ ว้าเหนื่อยไหม โอ้พักก่อน พักก่อนนะพี่เอเดี๋ยวน้องใหม่ เสียงเรือที่ไหนอะ บุจุมบุจุมบุจุมบุ